ร่วมสมัยไอ้รัฐสุพรรณภูมิเนี่ยมันคือรัฐอโยธยาทางฝั่ง ตะวันออกแม่น้ำเจ้าพระยา ทางลพบุรีทางอยุธยาโน้นนะครับ มันเป็นเครือข่ายเดียวกันค้าสัมภาวกันเป็นปกติไอ้รัฐอโยธยาเนี่ยเครือข่ายเขาไปทางลุ่มแม่น้ำมูลทางทางอีสานไปทางเขมร
ครับ
ไอ้นั่นรัฐละโว อโยธยาเพราะมันพัฒนามาจากอโยธยานะครับ รัฐสุโขทัยเนี่ยมันอยู่เหนือ ไอ้แพรกศรีราชาเกิดมาเนี่ยมันจะเกิดในยุคเดียวกันกับไอ้รัฐสุพรรณภูมิเนี่ยไล่เลี่ยกันนะครับ
อืม
รัฐสุโขทัยเนี่ยเป็นรัฐเล็กๆที่มีขึ้นจากการอุดหนุนของรัฐอโยธยากับรัฐสุพรรณภูมิ มันไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยโดดๆไอ้รัฐสุพรรณนี่แหละไปหนุนให้เกิดรัฐอโยธยาละโวอโยธยาหนุนให้เกิด เพราะฉะนั้น สุโขทัยเนี่ยเป็นเมืองอยู่แม่น้ำยม มีเครือข่ายแคบๆขอบเขตขอบเขตแคบๆนะครับ เหนือสุดเนี่ยอุตรดิตถ์ ถามว่ารู้ได้ยังไงเพราะเหนือขึ้นไปเนี่ยมันก็เป็นล้านนาไงเป็นลาวไง
อืมเขาก็มีอาณามีอาณาบริเวณเขามีอำนาจของเขาอยู่อืม
ขอห้อยเขามีอำนาจของเขามึงขึ้นไปไม่ได้หรอก ยกเว้นจะไปแต่งงานกับเขา
อืม
หรือเขาส่งลูกสาวมาให้อีกก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีเจดีย์พุ่มเขาบินอยู่ที่เมืองแพร่
ก็ไม่ไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจอะไร
ไม่ได้หมายความว่ามึงมีอำนาจเหนือเขาไม่ใช่อืมนั่นอาจจะกลับกันด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม ครับ
ใต้สุดของสุโขทัยเนี่ยคือเมืองพระบางพระบางเนี่ยคือนครสวรรค์คำว่าบางเนี่ยมันแปลว่าท้องฟ้า
อืม
อย่างชื่อขุนบางกลางหาว
กลางหาว
คือสวรรค์นั่นแหละ
ครับ
มีวงกษัตริย์อยู่สองวงคือวงศรีวนานามนำถุมกับผาเมือง
อืม
เขาเป็นพวกละโวเป็นสายละโวพูดเขมรเป็นขอม
ครับ
กับวงพระล่วงเป็นเครือญาติรัฐล้านช้างหลวงพระบางใกล้ชิดสุพรรณเขาพูดภาษาไทย
อืม
มันมันจำแนกอย่างนี้มันมองว่าวัฒนธรรมมันแตกต่างกันแบบนี้นะแต่ไม่ได้หมายความว่าคนสุโขทัยไม่ได้พูดเขมรพูดเขมรก็ได้
อืม อืม
ใบลิงกั้วคนสมัยนั้นใบลิงกั้วอย่างน้อยนะครับ
ครับก็คือว่า
ทีนี้สุโขทัยเนี่ยต่อมาเนี่ยมันอยู่ในอำนาจของสุพรรณ
อ่า อืม
สุพรรณเนี่ยเขายึดครองเขาควบคุมคือเพราะอย่างน้อยที่สุดรุ่นพระง่วนไปควบคุมแล้ว
ครับ อืม
คือได้ได้น้องสาวพญาลิไทยเป็นเมียแล้ว
มาเป็นเมียอืม
แล้วก็อาจจะออกลูกมาเป็นเจ้านครดินก็ได้เราไม่รู้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย มันกลับตาลปัตรกับประวัติศาสตร์รุ่นเก่าไงหลักฐานเนี่ยมันยืนยันมาชัดเจนว่าอำนาจสุพรรณเนี่ยเขาควบคุมสุโขทัย เราจะพบว่า ไอ้ที่กรณีเจ้านครอินทร์นั่นแหละ ที่เจ้า เจ้าไอ้เจ้ายี่ใช่ไหมเจ้าสามเจ้าสามครองพิโลกคือเขาเรียกเมืองชัยนาทนั่นแหละ
ครับ
ทีนี้มันก็เรื่องเจ้านครอินทร์ประเด็นมันอยู่นี่เดียวเรื่องเจ้านครอินทร์เนี่ยเจ้านครอินทร์เนี่ยเป็นโอรสกุหลวงพระง่วใช่ไหมกษัตริย์สุพรรณภูมิใช่ไหม
อืม ครับ
ถ้าสมัยที่ยังไม่ได้ยึดอยุธยา
อืม
เจ้านครอินทร์เนี่ยก็ต้องมาครองเมืองแพรกศรีราชา
แสดงว่าเป็นเมืองสำคัญมากๆเลย ถึงเจ้านครอินทร์ถูกส่งมาครองตรงนี้
<laughs> เออ เออ
อืม
นี่ ข้อสันนิษฐานของอาจารย์เอฟลุ่งโรจน์นะครับแล้วผมเห็นด้วยกับเขาว่าเออใช่ เพราะเมื่อเจ้านครอินทร์ไปครองอยุธยา
ครับ
เขาจึงให้โอรสองค์โตมาครองสุพรรณ และเจ้ายี่มาครองที่เมืองแพร่
อืมก็คือยังยังคือในสายในสายของเขาก็ยังส่งต่ออย่างนี้อยู่คือให้มาครองมาต้องมาผ่านตรงนี้ก่อน
คือต้องให้ โอรสองค์ เออ
ผ่านประสบการณ์ก่อนอ่า
<laughs> เนี่ยมันก็สลับกันอย่างนี้
ครับ
คือเทียบบัญญัติยางว่างั้นเถอะ
อืม แล้วตัวตัวกำแพงเพชรกับตัวแพรกศรีราชาเนี่ย ไปไปครองอันไหนก่อน เจ้านครอินทร์
เฮ้ยมัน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 ร่วมมันจะร่วมสมัยกันนะ
มาคนคนละส่วน อ่า
มันจะร่วมสมัยกันช่วงที่เจ้านครอินทร์มาครองอยู่เนี่ย
อ่า
มาครองอยู่แพรกศรีราชาเนี่ย
แพรกศรีราชา อืม
อำนาจของพระง่วเนี่ยเขาก็คุมสุโขทัยอยู่แล้ว
อืม
พระง่วพ่อเขาอ่ะ
ครับ
พอพระง่วสิ้นพระชนใช่ไหมเจ้านครอินทร์ก็ไปครองสุพรรณ
อืม สุสุสุพรรณอืม
เขาก็ครองสุโขทัยด้วยไง
อ๋อแล้วตัวกำแพงเพชรก็คือสร้าง
สร้างใหม่ไง
สร้างระหว่างนั้นเพื่อมาคุมสุโขทัยอีกทีหนึ่ง
อ่า ใช่
อ๋อโอเค
เพราะมัน ไอ้
อืม
สุโขทัยมันเป็นรัฐข้างในไปแล้วเป็นเมืองข้างในไปแล้ว
อืม
มันคมนาคมลำบากแล้วการค้ามันเปลี่ยนแล้ว
อืม
เพราะงั้นก็ต้องเอาขยับมาสร้างเมืองกำแพงเพชรเป็นเมืองเอกคุมแม่น้ำปิง เพื่อจะคุมแม่สอดอีกทีหนึ่งออกไปพม่า ทีนี้มาถึง ทำไมถึงชื่อ สรรบุรีใช่ไหมบอกไปแล้วนะว่าสรรบุรีมันกร่อนมาจากคำว่าสวรรค์
สวรรค์ อืม
คือสวรรค์บุรี
อืม
เพราะมันเป็นเมืองสวรรค์เดิมทีมันคือสวรรค์บุรี มันจึงมีนิทานที่นี่ นิทานอะไร นิทานเมืองไตรตรึง
เมืองไตร อืม
ไปขอยืมนิทานเข้ามา
ไอ้ตรงนี้มันอยู่แถวแถวกำแพงเพชรเนี่ย
นิทานเมืองไตรตรึงอยู่กำแพงเพชร
อ่าแม่พิงอ่า
ไอ้เรื่องไอ้นั่นแหละไอ้ปลูก ปลูกอะไรมะเขือยาวอ่ะ
อ่านั่นแหละ
อ่า นายนายอะไรนะ
ท้าวแสนปมหรือเปล่า
ท้าวแสนปมอ่ะ
อ่า
เรื่องเมืองไตรตรึงท้าวแสนปมอ่ะ เหตุเพราะว่า เมืองไตรตรึงเนี่ยมันคือสวรรค์ไง
อ๋อ
มันคือเมืองเทวดาไง
มัน มันลงล็อกกันพอดีเออ
<laughs> เดิมทีมันลืมไปแล้วว่าเมืองสันเนี่ยเดิมมามันจากสวรรค์บุรี
อืม
พอรู้ว่ามาจากสวรรค์บุรีก็เลยไปขอยืมนิทานเข้ามาว่า
เอามามาใส่อืม
เพราะฉะนั้นที่นี่จะมีนิทานเรื่องเมืองไตรตรึงนะครับ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะบอกว่าไอ้สรรบุรีเนี่ยมันมาจากคำว่าสวรรค์กันนั่นแหละ
อืม
ชื่อนี้มันมีเมื่อไหร่โอเคไม่มีหลักฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเท่าที่พบหลักฐานเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรก
อืม
อยู่ในไหนอ่ะตำแหน่งนาพลเรือน พระอัยคารตำแหน่งนาพลเรือนซึ่งทำขึ้นในสมัยพระบรมไตรโลกนาถพระบรมไตรโลกนาถก็เป็นกษัตริย์สายสุพรรณอีกนั่นแหละ
อืม
ก็ลูกหลานเจ้านครอินทร์น่ะรุ่นหลาน
นออิน
เพราะฉะนั้นเมื่อ กฎหมายนี่มันตราขึ้นประมาณพศสองพันกว่าๆก็บรมไตรโลกนาถ น่าเชื่อว่า มันชื่อสวรรค์บุรีเนี่ย เป็นชื่อที่สร้างขึ้นในสมัยบรมไตรโลกนาถ คือเดิมทีชื่อแพรกศรีราชามันไม่ขลังอ่ะ มันไม่ขลังอ่ะทีนี้จะต้องสถาปนาเพราะว่าบรมไตรโลกนาถเนี่ย ท่านปฏิรูปการเมืองการปกครองใหม่หมด สร้างระบบศักดินาขึ้นมาแข็งแรง สร้างระบบข้าราชการแข็งแรงมาก เพราะนั้นมันต้องสร้างให้ความเป็นแข็งแกร่งด้วยชื่อบาลีสันสกฤตให้ชัดๆแต่นั้นเอง
ก็เลยคิดชื่อนี้
เข้าใจว่างี้นะครับ
อืม
นั้นเป็นไปได้สูง ว่าเป็นชื่อที่เกิดขึ้นในประมาณพศสองพัน
อืม
แผ่นดินบรมไตรโลกนาถ
ครับ
แล้วก็ยืดเยื้อยาวนานต่อสืบต่อมาใครๆก็รู้กันมันมันก็เข้าประวัติศาสตร์ อยุธยาแล้ว ช่วงที่เมืองเป็นเปลี่ยนเป็นเมืองชื่อจากเมืองแพรกศรีอยุธยาเป็นสรรคบุรี
อืม
มันน่าจะมีการสร้างวัดตโนดหลายปัจจุบันเรียกวัดตโนดหลาย วัดตโนดหลายเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากวัดมหาธาตุนี่นะครับไปทางทิศตะวันตกนะ
อืม
ตโนดก็คือต้นตาลนั่นแหละ
ครับ
หลายก็คือมากนั่นแหละก็เรียกว่าป่าตาลว่างั้นเถอะอ่า
ต้นตาลเยอะอ่า
มันเป็นชื่อใหม่นะครับไม่ใช่ชื่อเดิมชื่อเดิมชื่ออะไรไม่มีใครรู้ไม่มีหลักฐาน ไอเนี่ยเป็นภาพที่อาจารย์ศรีศักดิ์ถ่ายไว้เมื่อ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
โอ้
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ไอ้นี่ภาพปัจจุบันที่กรมศิลปากรไปบูรณะแล้วเห็นยอดเติมยอดขึ้นไปนะครับ
บูรณะนะ
แต่ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังหมายความว่าเมื่อ สองพันห้าร้อยเก้า ผมมากับอาจารย์ศรีศักดิ์เนี่ย ดินมันพอกขึ้นไปถึงบนนี้ ผมเนี่ยปีนขึ้นไปเพื่อจะไปหาไปดูพุ่มเครื่องบินแล้วหาไม่เจอ ไม่รู้ว่ามันไม่มี เพราะมันคมหมด
เออ
ดินมันคมกันหมด เนี่ยผมปีนขึ้นไปหมดอ่ะ
ครับ
เพราะ ตะอะไรเขาเรียกอะไรล่ะตะกงตะกอนอะไรเลยดินมันทับถมขึ้นมาต้องแบบโอ้โหมันอันนี้นี่เขายังตัดทิ้งออกมาลกเอามาขุดออกมาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะกว่าจะเป็นแบบนี้นะนี่ก่อนนี่สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
อืมดินมันเยอะ อืม ครับ อ๋อ
มีประมาณสองพันห้าร้อยสามสิบมั้ง
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง